ซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาระบุค่ะว่าผู้เสียชีวิตคดีฆ่าชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาตินะคะที่ถูกยัดกระเป๋าทิ้งคลององอ่างนั้นเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดค่ะขณะที่ชุดสืบสวนก็เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าก่อนการประชุมการทำงานของชุดคลี่คลายคดีพบศพชายต่างชาติถูกยัดกระเป๋าและลอยในคลองโอ่งอ่าง ในช่วงเย็นวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาค่ะว่าในการสืบสวนในคดีนี้มีความคืบหน้าในระดับหนึ่งแล้วนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถระบุสัญชาติของผู้เสียชีวิตได้แล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่า เปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมดค่ะเนื่องจากว่าเป็นคดียาเสพติดซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ก็ยืนยันค่ะว่าเป็นคนแถบเอเชียกลางสำหรับยาเสพติดที่พบในศพนั้นนะคะเชื่อว่าเป็นของขบวนการค้ายาเสพติดโดยเดินทางผ่านเข้ามาทางสนามบินก่อนจะกินยาถ่ายเพื่อเอายาเสพติดออกที่ห้องพักแต่ยาเสพติดเกิดแตกจนร่างกายไม่สามารถรับปริมาณของยาเสพติดได้ซึ่งหลังเสียชีวิตผู้ร่วมขบวนการที่มากกว่า2คนได้ร่วมกันอำพรางศพและทิ้งที่คลองโอ่งอ่างขณะที่ชุดสืบสวนได้สอบปากคำพยานซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายกระเป๋าในย่านวังบูรพาและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้เห็นเหตุการณ์แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แต่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังอยู่ในประเทศไทยซึ่งในที่ประชุมวันนี้ก็ได้มีการนำภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเปรียบเทียบตรวจรอยนิ้วมือและหาลักษณะของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ